ที่เขาจะขอลอยแต่เราแต่ว่าเขาล้มลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกนั้นลุกช้า
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้าง มีเสียวมีอะไรไหม
ก็ต้นๆก็อึดอัดอยู่ครับ
ต้นๆเนี่ยไปโดนอะไรบ้างอ่ะ
ก็โดนศอกครับผม
ขอโทษนะ
ครับ
แตกแตกแตกที่คิ้วขวานะจะมาแตกเนี่ยตกใจไหม
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่ตกใจเลยเหรอ
ครับ
เอ๊ะแต่ว่าเราก็ทำเขาแตกได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ่าคิ้วซ้าย
ครับผม
นะ
ครับ
เกมการชกวันนี้วางไว้ยังไง
ก็เดินบทเขาไปเรื่อยๆครับเขาหมดให้เขาหมดให้ได้ครับ
ร่างกายดีด้วย
ครับ
จนเขาหมดจริงๆอะนะ
ครับผม
ตามแผนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเกิดไม่น็อกเนี่ยเหนื่อยไหม
ก็น่าจะเหนื่อยนิด
ฮะ
ครับ
หมดไหมวันนี้
ก็
มีหมดเลยไม่หมดนะ
ยังไม่หมดนะครับก็ยังยังแล้วแต่
ซ้อมมาดีเลย
ครับ
วันนี้ซ้อมมาดีเลย
ครับผม
นะพอใจฟอร์มการชกของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
ก็วันนี้ก็ยังไม่พอใจ
เพราะอะไรเพราะอะไร
วันนี้ยังอืดยังยังไงบอกบอกไม่ถูกครับ
มันยังไง มันใกล้ๆกังๆอยู่เหรอ
ใช่ครับผม
ในหัวมาด้วยวันนี้
ใช่ครับ
อาชีพเท่าไหร่มีไหมมีไหม
มาหกหมื่นครับ
เสียหนึ่งเสียหนึ่งหกหมื่น
ครับผม
โอ้
เหนื่อยกว่าที่คิดไหม
เออ
พี่เขามาดีเลย
ก็ ใช่ครับพี่เขาก็มาดีครับผม
ลูกแข้งซ้ายศอก
ทั้งแข้งทั้งศอกทั้งทั้งเข่า
ใช่ครับ ครับผม
นะก่อนน็อกอ่ะก่อนน็อกอ่ะ
ครับ
จนแต่ว่าเดินจนเขายุบหมดนะ
ใช่ครับ
กดกดดันไม่ได้ก่อนขึ้นชกนี่ทุกสำนักมองเราเป็นตัวเต็งในรายการนี้เลย
ใช่ครับก็กดดันอยู่นิดหน่อยครับ
สิบเอ็ดไฟต์หลังสุดแพ้แค่สองไฟต์
ครับผม
ถือว่าฟอร์มสดเหลือเกิน
ครับ
มีโอกาสไหมที่จะไปเจอคนที่เราเคยแพ้มาหรือว่าน้ำหนักเขาไม่ได้แล้ว
แพ้มาน้ำหนักไม่ได้แล้วครับ
เราใหญ่ขึ้นมาเยอะแล้วอะ เพชรสมานก็ร้อยยี่สิบสองเอง
น้ำน้ำหนักไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้วเราตอนนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วเต็มเวท
ใช่ครับเต็มเวทครับร้อยเจ็ด
ชกดีที่สุดตอนนี้พี่กัดเท่าไหร่
ก็ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับ
อ๋อยี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดวันนี้ชกอย่างเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดครับผม
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ยี่สิบแปดได้
ครับ ครับผม
อ่าเอาละครับผมอ่ะสุดท้ายอ่ะ
ฝากขอบคุณแฟนคลับทั่วประเทศหน่อยเนาะ
ครับก็ครับขอบคุณแฟนคลับทั่วประเทศครับผม
เออ
ที่ติดตามเชียร์ผมวันนี้ครับผม
อยู่จังหวัดไหนครับนี่
สงขลาครับผม
สงขลาพูดใต้ได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ได้อยู่เนาะอ่ะฝากพี่น้องชาวสงขลาหน่อยสงขลา
ครับ ครับ ก็ฝากขอบคุณชาวพี่น้องจังหวัดสงขลาครับผมวันนี้ผมสำเร็จสำเร็จแล้วครับ
เออ อ่า อ่ะยินดีกับน้องเนาะ
อ่ะอีกอีกคำถามหนึ่งสมรักน้อยถอนไปถ้ามีโอกาสสมรักน้อยถอนกับเราอีกทีได้ไหม
ก็ได้ครับแล้วแต่ต้นสังกัดแล้วก็โปรโมเตอร์ครับแล้วแต่
อืมถ้ามีโอกาสนะต่างคนต่างสายอีกรอบนึงสมรักน้อยมีโอกาสเป็นไม่ได้เลย
ครับ ครับ
โอเคน้องไปเย็บก่อนครับขอบคุณครับ
ครับ
นี่เป็นบรรยากาศหลังเกมครับ
เจ้าเดโชก็เอาชนะ